สวัสดีค่ะ ชาวเกษตรกรทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาเหมือนเดิมค่ะ แนวโน้มราคามันสำปะหลัง ปี 2568 ถึง 69 นะคะ วันนี้ก็สภาพอากาศแปรปรวนและโรคระบาดทำให้ราคาหัวมันสดของเกษตรกรมีแนวโน้มสูงขึ้นในบางช่วงบางเวลานะคะ ตามคุณภาพและปริมาณที่เข้าสู่ตลาด แต่ราคาก็ยังมีความผันผวน โดยรวมแล้วคาดว่าผลผลิตจะลดลงถึง 4.5% ถึง 6.5% ในปลายปี 2568 ค่ะ เนื่องจากภัยแล้งและโรคใบด่างมันสำปะหลังส่งผลให้ผลผลิตต่อไร่ลดลงค่ะ ความต้องการของตลาดทั้งในประเทศ เอทานอลอาหาร และต่างประเทศจีนยังคงเป็นปัจจัยสำคัญอยู่เหมือนเดิมค่ะ ส่วนต้นทุนการเกษตรนะคะ ต้นทุนสูงและการขาดแคลนแรงงานทำให้เกษตรกรบางส่วนหันไปปลูกพืชอื่นๆค่ะ อย่างเช่น ยางพารา ข้าวโพดค่ะ ผลผลิตรวมจะลดลง แต่ราคาก็อาจไม่สูงขึ้น อาจหากอุปทานและอุปสงค์ไม่สอดคล้องกัน เกษตรกรควรติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดและพิจารณาปัจจัยอื่นๆ เช่น ต้นทุนการผลิตและความเหมาะสมของสภาพพื้นที่ในการปลูกด้วยค่ะ ค่ะ มาแจ้งราคามันเส้นผู้ส่งออกนะคะ สมาคมโรงงานผลิตภัณฑ์มันสำปะหลังผู้ส่งออก จังหวัดชลบุรี วันที่ 16 ตุลาคม 2568 จังหวัดชลบุรี 6 บาท 20 สตางค์นะคะ เนินหิน 6 บาท 50 สตางค์ค่ะ บางปะกง 6 บาทจุด 15 ถึง 6 บาทจุด 50 สตางค์ค่ะ บางไทร 6 บาท 10 สตางค์ถึง 6 บาท 50 สตางค์นะคะ นครหลวง 6 บาท ถึง 6 บาท 10 สตางค์นะคะ ที่จังหวัดลพบุรี 6 บาทค่ะ ดูหัวมันโรงแป้ง 25% นะคะ วันที่ 16 ตุลาคม 2568 ค่ะ ชลบุรีจะรับซื้ออยู่ที่ 1 บาท 85 ถึง 2 บาท 10 สตางค์ค่ะ ฉะเชิงเทรา 2 บาท 10 สตางค์ถึง 2 บาท 20 สตางค์นะคะ ระยอง 2 บาท 30 ค่ะ สระแก้ว 2 บาท 20 ถึง 2 บาท 40 ค่ะ จันทบุรี 2 บาท 75 ค่ะ นครราชสีมา 1 บาท 85 ถึง 2 บาท 65 อันนี้คือราคาลดนะคะ กาฬสินธุ์ 1 บาท 95 ถึง 2 บาท 40 อันนี้เป็นราคาขึ้นนะคะ วันนี้วันที่ 16 ขึ้นราคาที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ ร้อยเอ็ด 2 บาท 20 อันนี้ก็ขึ้นเหมือนกันค่ะ สารคาม 2 บาท 30 ถึง 2 บาท 35 แต่อันนี้ก็ราคายังเหมือนเดิมค่ะ ขอนแก่น 2 บาท 40 อันนี้ก็ขึ้นเหมือนกันค่ะ ตลาดอยู่ที่ขอนแก่นนี้จะรับซื้อในราคาขึ้นนะคะ อุดรธานี 2 บาท 25 อันนี้ก็เป็นราคาขึ้นเหมือนกันค่ะ กากแห้งนะคะ ชลบุรีจะรับซื้อ 2 บาท 90 ถึง 3 บาทต่อ 1 กิโลกรัมนะคะ โคราช 2 บาท 80 สระบุรี 2 บาท 70 ค่ะ ส่วนโรงงานอาหารสัตว์นะคะ มันเส้นจะรับซื้ออยู่ 7 บาท 20 ถึง 7 บาท 30 อันนี้เป็นราคาขึ้นนะคะวันนี้ มันเม็ดนะคะ 7 บาท 10 สตางค์ กากแห้ง 4 บาทถึง 4 บาท 10 สตางค์ อันนี้คือราคาขึ้นค่ะ มาดูราคารับซื้อหัวมันสด ณ โรงแป้ง จังหวัดนครราชสีมานะคะ เชื้อแป้ง 30% อำเภอเมืองจะรับซื้อ 2 บาท 25 ถึง 2 บาท 60 สตางค์ค่ะ สีคิ้ว 2 บาท 50 ถึง 2 บาท 70 นะคะ ปักธงชัย 2 บาท 65 ค่ะ หนองบุญมาก 2 บาท 60 ค่ะ พิมาย 2 บาท 60 นะคะ เสิงสาง 2 บาท 50 ถึง 3 บาท 5 สตางค์ค่ะ ครบุรี 2 บาท 65 หนองบุญมาก 2 บาท 60 ค่ะ ด่านขุนทด 2 บาท 75 ถึง 2 บาท 90 ขามทะเลสอ 2 บาท 65 ค่ะ ชุมพวง 2 บาท 55 ถึง 2 บาท 60 นะคะ บัวใหญ่ 2 บาท 80 ค่ะ ราคากากแห้งนะคะ จังหวัดนครราชสีมา อำเภอเมือง 2 บาท 80 ค่ะ ราคาโรงแป้ง ณ โกดังผู้ส่งออก จังหวัดพระนครอยุธยา อันนี้มันเส้นผู้ส่งออกนะคะ อยุธยา นครหลวง ท่าเรือ บางไทร จะส่งออกในราคา 6 บาทถึง 6 บาท 10 สตางค์ค่ะ ส่วนราคาหัวมันสดที่โรงแป้งเอี่ยมอีสาน อุบลราชธานี บริษัทเอี่ยมอีสาน อำเภอน้ำยืน สำหรับหัวมันสำปะหลังเชื้อแป้ง 30% จะอยู่ที่ราคา 2 บาทจุด 70 สตางค์นะคะ ต่อ 1 กิโลกรัม เชื้อแป้ง 25% จะอยู่ใน 2 บาท 45 ค่ะ ค่ะ วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่รับฟังและรับชมค่ะ วันนี้ขอลาท่านผู้ฟังไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ